สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจเกรียงไกร ไทยอ่อนนะครับผมป้อมมานอมนะครับรายงานสดๆออกจาก ถนนมาเจริญนะครับตอนนี้ มาดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับว่าเขาทำงานกันอย่างไรนะครับ นี้ผมจะให้ ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับดูนะครับอันนี้เป็นดาบ ตำรวจนะครับ ไปจุดอะไรครับท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่าไงครับ
ท่าน ตอนนี้คือท่าน
ฮะ
จับอะไรครับ
อะไรเหรอ
คันนี้จับข้อหาอะไรครับท่านครับ
อ๋อเดี๋ยวคุยสอนอครับเนาะ
ทำไมต้องเอาไปสน.ครับ เดี๋ยวก็ โดนข้อหาอะไรครับโดนข้อหาอะไรทำไมไม่ออกใบสั่งครับ ให้ไปสน.ภาษีไม่มีนะครับ ท่านทะเบียน2963นะครับวนะครับเดี๋ยวให้ทีมงานนะครับฝ่ายกฎหมายเราตรวจสอบนะครับ ไม่ออกใบสั่งนะครับเอาไปสน.นะครับเมื่อกี้นี้นะครับดาบอ้วนนะครับคนอ้วนนะครับท่านผู้ชม คันนี้นะครับ นี่คือ ตำรวจของสน.กำลังตรวจสอบรถป้ายแดงนะครับเป็นตำรวจของสน.อะไรนะ หนองแขมครับอ๋อประธานโทษนะครับท่านผู้ชมเป็นของหนองแขมนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่นะครับ ผมจะให้ดูการทำงานอันนี้เป็นจุดอะไรนะครับมีตำรวจหลายนายนะครับ นี่คือการหยุดตรวจนะครับกลางไฟแดงเนี่ยนะครับตรงนี้เป็น แยกนะครับ ตรงนี้เป็นแยกนะครับสี่แยกนะครับเป็นขาวแดงนะครับ ท่านอันนี้เป็นจุดอะไรครับท่านครับสวัสดีครับท่านครับ ท่านยอดยิ่งนะครับ
เดี๋ยวไปดูก่อนนะมันหลายเดือนแล้วก็ไม่ได้นะครับ มันวงรอบของการเสียภาษีตั้งแต่ปี63แล้ว
อัน นี้เจ้าหน้าที่ ตรวจนะครับ
อะไรกันเนี่ย
เอาไปเลย พอดีพี่จองทะเบียน
ท่าน อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
ท่าน6612นะครับอันนี้ ว่ากันไป
พี่จองทะเบียน
โดนอะไรครับ
ฮะ
โดนอะไรข้อหาอะไรครับ
ข้อหาที่คุณถ่ายอย่างนี้กันชอบ
โดนข้อหาอะไรครับ
พี่อ่ะพี่ป้ายแดงพี่ป้ายแดง
ครับผม
และพี่จองทะเบียน
ครับ
รถพี่หนึ่งมันจะปีหนึ่งแล้วแหละเนาะจริงๆแล้วอะ
ครับ
ใช่ไหมแล้วพี่อยากรู้พี่ผิดอะไรพี่ต้องทำยังไงพี่ไม่เข้าใจ
อ๋อครับผมมันจะเป็นแบบว่าเราใช้ผิดข้อหาใช้รถที่ยังไม่ได้จดทะเบียนนะครับเป็นปี
แล้วออกใบสั่งหรือยังครับแล้วออกใบสั่งหรือยัง
ป้ายแดงเป็นปีแล้วไม่ได้
ยังค่ะ
เดี๋ยวก็เชิญไปพบพนักงานสอบสวนนะครับ
เขาให้พี่ไปโรงพักพี่ไม่รู้เรื่อง
แล้วทำไม
มาเดี๋ยวตามไป
ไม่ออกใบสั่งครับ ยังไม่ได้ใบสั่งใช่ไหมครับ
ยังไม่ได้อะไรเลย
ก็เขายึดเขาเอาอะไรไปบ้างเมื่อกี้นี้
เอาใบขับขี่แล้วเอาสำเนารถพี่มีหลักฐาน
เขายึดใบขับขี่ไปไหม
เอาไปยังเอาไปแล้วค่ะเอาไปแล้วค่ะ
เอาไปไหมครับท่านนะ อ๋อยึดใบขับขี่ไป
ค่ะ
กับใบ ป้ายแดงใช่ไหมครับใบ
ค่ะกับพรบก็เอาของพี่ไป
อ๋อ
เชิญนะครับเชิญมาโรงพัก
แล้วพี่ต้องทำยังไงพี่ไม่เข้าใจ
นะเป็นปีกว่าแล้วเดี๋ยวตำรวจก็ต้องไปตรวจ
ต้องทำยังไงนะครับเขาไปตรวจสอบท่านผมถามหน่อย
ชนกันอีกแล้ว
ช่วย
ท่านจะไปตรวจสอบ
ตรวจสอบที่โรงพัก
อย่างไรนะครับ
ไอ้
รถไม่ได้ลักขโมยมาใช่ไหมครับ
อ๋อ ไม่
ตอบเลยครับผมมาจากเพจเกรียงไกรไทยอ่อนนะครับ
อ๋อ รถพี่ซื้อมาค่ะพี่ดาวมาพี่มีเซลล์พี่มีตัวตนพี่ซื้อโชว์รูมอีซูซุแถว
ครับ อ่า
อะไรวะศรีนครินทร์
อ่า
มีคนขายมีเซลล์ชื่อน้องตูน
ครับ
พี่มีหลักฐานหมดทุกอย่างพี่มีหมด
แต่เขาจะไปตรวจสอบอะไร
พี่ไม่เข้าใจเขาจะเอาตังค์ที่อะไรพี่ไม่รู้ช่วยพี่หน่อยเถอะ พี่ชอบนะเนี่ยอันนี้มาจากไหนอะ
เพจเกรียงไกรไทยอ่อนครับนักรบด่านเถื่อนครับ
โอเคดีมาก
ครับเคยติดตามไหมครับ
รู้สิพี่ชอบติดตามพี่จะติดตามคนพวกนี้ไม่งั้นพี่ไม่เห็นเธอพี่ไม่ดีใจหรอก
โอเค โอเคเดี๋ยวผมตามไปครับ
พี่เห็นเธอพี่ดีใจมากพี่บอกแค่นี้แหละ
ครับไปโรงพักก่อนครับเดี๋ยวค่อยเสียค่าปรับก็ได้ครับ
เดี๋ยวพี่ไม่เสียเพราะพี่ไม่มีเงิน
เดี๋ยว โอเคครับ
โอเคช่วยตามพี่ไปหน่อยพี่ขอความ
โอเคครับจะตามโอเคครับนี่เจ้าหน้าที่นะครับ นี่คือการทำงานของเจ้าหน้าที่ จราจรนะครับ จราจรของสน.หนองแขมนะครับไม่รู้ว่าจุดนี้เป็นจุดอะไรนะครับรถเขาไม่ได้ลักขโมยมานะครับจาก ที่ผมสัมภาษณ์นะครับท่านผู้ชมนะครับ ฝากแชร์ด้วยนะครับ ท่าน รถป้ายแดงนะครับ ท่านเอาไปตรวจสอบ อำนาจของท่านท่านใช้เต็มที่เลยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวผมตามไปครับท่านผู้ชมนะครับแต่ผมจะเก็บบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวให้ฝ่ายกฎหมายเราดูว่า วอที่ท่านใช้เนี่ย หลายเสียเหลือเกินนะครับแต่ละจุดนะครับ นี่นะครับ ไม่รู้ว่าจุดอะไรนะครับมาโบกจอดเห็นป้ายแดงโบกจอดนะครับ หายไปแล้วนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจหายไปเยอะแล้ว เห็นผมลงมาหายไปแล้ว การทำงานแบบนี้มันถูกต้องหรือไม่นะครับท่านเอามาหยุดรถกลางไฟแดงแบบนี้ไม่รู้ว่า ท่านได้รับคำสั่งจากนายของท่านหรือเปล่านะครับอันนี้ผมเดี๋ยวผมไปตรวจสอบครับอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามผมมาครับป้อมประนอมนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยครับไป ดูที่ สน.นะครับว่าเขาทำการเปรียบเทียบปรับอะไรข้อหาอะไรนะครับ อย่างรถป้ายแดงเมื่อกี้นี้นะครับ การใช้ดุลพินิจเนี่ยสามารถใช้ได้นะครับรถเขาไม่ได้ขโมยมานะครับหรืออะไรนะครับคุณเอา ผมไม่อยากบอกว่ายึดนะเมื่อกี้นี้คุณเอาไปเนี่ยมันคืออะไรนะครับ กับเล่มของเขาครับเล่มป้ายแดงนะครับ คุณเอาไปโรงพักนะครับ เดี๋ยวให้ฝ่ายกฎหมายนะครับอาจารย์นะครับอาจารย์อิบดูด้วยนะครับ ว่าเจ้าหน้าที่ เรื่องหนึ่งนะครับการใช้วอนะครับ ได้ ก็หลายเครื่องอยู่นะครับ6611นะครับอีกท่านหนึ่งนะครับ ท่านตรงนี้มันจุดอะไรครับท่านครับ ท่านกวดขันหรืออะไรครับท่านครับ เอาไม่ตอบนะครับ นี่นะครับ ไม่อยากตอบก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวฝ่ายกฎหมายเรา สะดวกอยู่แล้ว รับรอง <laughs> ผมบอกเลยรับรอง งานนี้รับรองยาว โอเคนะครับการจราจรนะครับตอนนี้ก็ ติดขัด ตรงแยกเล็กน้อยนะครับไม่มีตำรวจมาโบกแล้วก็มาหยุดจอดอยู่ตรงนี้นะครับก็ สะดวกครับการใช้รถใช้ถนนก็สะดวกนะครับไม่มีการ ตรงจุดนี้นะครับเขาไม่เรียกว่าด่านนะครับอย่าบอกว่าด่านก็ไม่ใช่เพราะว่ามันไม่มีกลวยมีแต่เจ้าหน้าที่ยืนกันหลายจุดหลายนายนะครับณตอนนี้นะครับ ยืนอยู่หลายจุดนะครับ ก่อนหน้านี้ที่ผมลงมานะครับมีการขี่รถประชาชนมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งที่จอดอยู่ตรงนี้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปอะไรนะครับแต่การกระทำแบบนี้ ท่านเอารถ ชาวบ้านไปแบบนี้ผมไม่รู้ว่าท่านคิดอะไรอยู่นะครับเอาไปตรวจสอบอะไรนะครับ การใช้ดุลพินิจหรืออะไรเนี่ยท่านสามารถออกใบสั่งได้ถ้าเขาผิดนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับผมป้อมมานอมนะครับ ไลฟ์ทุกครั้งนะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมจะไปสน.นะครับสอบถามรายละเอียดของประชาชนนะครับที่ ใช้รถใช้ถนนนะครับ ที่เมื่อกี้นี้ พี่สองท่านนะครับ ก็รู้สึกไม่ค่อยดีนะครับเห็นเพจเกรียงไกร ไทยอ่อนเราลงพื้นที่ก็ ไม่รู้ว่าจะขอความช่วยเหลือหรือยังไงเขาเห็นก็อยากให้เราไปติดตามครับติดตามเขาเดี๋ยวผมไปสน.นะครับสน.ด้วยกัน มายืนกันแบบนี้นะครับกวดขันวินัยจราจรหรือไม่นะครับอันนี้ไม่แน่ใจเขาไม่ให้ ผมพูดคุยด้วยนะครับผมพูดคุยด้วยเขาก็ไม่ให้นะครับ อันนี้เป็นสิทธิ์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับไม่อยากคุยก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่คุยก็ไม่เป็นไรนะครับ นายคนนี้มีวอ2เครื่องนะครับ ไม่รู้ว่า ประสงค์เครื่องเล็กๆเนี่ย เพื่ออะไรนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ แต่มีเครื่องหนึ่งนะครับเป็นเครื่องอยู่ที่เอวนะครับ เป็นเครื่องที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ อันนี้บอกว่าถูกต้องก็ได้นะครับที่เอวนะครับแต่ที่ด้านมือนะครับผมไม่รู้ว่าท่าน6611นะครับ ใช้ถูกหรือไม่นะครับอันนี้ก็ฝ่ายกฎหมายเราเตรียมตัวอยู่แล้วครับ แต่ตอนนี้กำลังอาจจะร่างหนังสือก็ได้นะครับตอนนี้ ถูกหรือไม่เดี๋ยวค่อยตรวจสอบกันนะครับท่านผู้ชม นี่ ไม่มีจราจรมาโบกรถหยุดนะครับกลางสี่แยกไฟแดงมันก็คล่องตัวนะครับรถ เมื่อกี้นี้มีการชนกันคันหนึ่งนะครับ เป็นมอไซค์นะครับชนท้ายรถ ปิกอัพนะครับรถปิกอัพนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่2นายนะครับ เครื่องเล็กมากครับบอนี่เป็น ก็ ส่วนหนึ่งก็เจ้าหน้าที่มา อำนวยความสะดวก หรือสะดวกหรือไม่นี่ก็ไม่รู้ นี่นะครับ ก็แพนไปครับ สิ่งที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นจุดที่ปลอดภัยไม่ไปขวางเจ้าหน้าที่หรืออะไรท่านก็ทำงานของท่านไปนะครับเราไม่ได้ว่าท่านนะครับเพราะว่าอีกส่วนหนึ่งถ้าท่านทำถูกท่านก็ทำไปนะครับท่านผู้ชมนะครับอันนี้เราไม่ว่ากันนะครับ ก็ฝากนะครับประชาสัมพันธ์นะครับคนที่ใช้รถใช้ถนนนะครับไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับ ก็สวมนะครับเจ้าหน้าที่จะไม่ได้นะครับจะไม่ได้จับนะครับจะไม่ได้เสียค่าปรับนะครับ6611นะครับวอท่านสวยนะครับที่มือนะครับ ท่านผู้ชมสังเกตดีๆนะครับวอตรงนี้นะครับ จะเป็นวอของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับที่ออกให้นะครับตรงนี้นะครับ มีเหตุการณ์นะครับอุบัติเหตุนะครับที่ชน กันนะครับเมื่อกี้นี้อยู่หน้า ไฟแดงนะครับเมื่อกี้นี้ก่อนหน้าไฟแดงนะครับ ตอนนี้หายไปหมดแล้วนะครับ จราจรนะครับตอนนี้ เหลือ2นายนะครับตอนนี้อยู่ที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้เหลือ2นาย จากทั้งหมดหลายนายมากนะครับจากเจ้าที่ อ้วนนะครับก็อันนี้ ผมสังเกตดูนะครับท่านผู้ชมนะครับ อย่างเขาผิดอะไรนะครับอย่างรถเปียบนะครับที่ผมลงมาตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ถามว่าคุณออกใบสั่งหรือไม่นะครับเขาผิดอะไรนะครับคุณออกใบสั่งหรือไม่นะครับคุณเอาเขาไปโรงพักอย่างเดียวนะครับแบบนี้ถูกต้องไหมครับ ฝากท่านผบ.ตร.ด้วยนะครับถ้าท่านจะมากวดขันแบบนี้คุณ จับนะครับคุณจับแต่ละคนนะครับคุณนำพาเขาไปปรับที่สน.คืออะไรนะครับ ถ้าท่านจะทำแบบนี้ท่านออกใบสั่งให้ประชาชนจะไม่ได้เดือดร้อนดีไหมครับท่าน นะครับ ฝากพิจารณาด้วยนะครับท่านนะครับท่านผบ.ตร.นะครับท่านสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะครับ เรื่องนี้มันสำคัญมากๆนะครับเป็นความเดือดร้อนของประชาชนนะครับรถป้ายแดงคุณเอามาเนี่ย มากวดขันแล้วมาหยุดจอดแบบนี้นะครับคุณก็บอกว่าคุณจะเอาไปตรวจสอบ มันเป็นการทำให้ประชาชนลำบากหรือไม่นะครับอันนี้ก็ไปว่ากันนะครับ เดี๋ยวผมจะตามไปสน.นะครับว่า ที่พี่เมื่อกี้นี้เป็นยังไงนะครับ ว่าจะเขาจะปรับหรืออะไรกันนะ เดี๋ยวผมจะไปละ เดี๋ยวตามไปที่สน.แล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะไม่รู้ว่าตรงนี้จะไปไหนครับตรงนี้ไปบางบอน5นะครับ ข้ามสะพานไปสน.จะอยู่ขวามือนะครับจากด้านหลังของผมนะครับเป็นมาจากเพชรเกษมนะครับ81นะครับแยก81นะครับตรงนี้เป็นถนนเลียบคลองภาษีเจริญฝั่งเหนือนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้ ผมจะให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้ชม ไปพร้อมๆกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะตามไปสน.นะครับว่า พี่ผู้หญิงคนเมื่อกี้นี้นะครับ ว่าเขาจะไปหรือยัง เขาต้องการความช่วยเหลืออย่างไร โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอขับรถก่อนนะครับมันไม่มีที่จับ แป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาใหม่นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับผมป้อมมานอมนะครับ ก็ฝากอีก EP หนึ่งนะครับ ผมไปถึงสน.เดี๋ยวจะไลฟ์ให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ดูกันนะครับขอบคุณครับ